ณ หมู่บ้านเล็กๆ ริมป่าแห่งหนึ่งมีศาลเจ้าที่ตั้งอยู่ในสวนของบ้านหลังเก่า ชาวบ้านเชื่อกันว่า เจ้าที่เป็นผู้คุ้มครองหมู่บ้านให้ปลอดภัยจากภัยอันตรายต่างๆ จึงมีการเซ่นไหว้และดูแลศาลเจ้าอย่างสม่ำเสมอ วันหนึ่งมีครอบครัวใหม่ย้ายเข้ามาในหมู่บ้าน พวกเขาไม่เชื่อในเจ้าที่และไม่เห็นความสำคัญของการเคารพต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้าน เมื่อย้ายเข้ามาอยู่ พวกเขาตัดสินใจรื้อศาลเจ้าออกโดยไม่บอกกล่าว ทำให้สิ่งแปลกประหลาดเริ่มเกิดขึ้นในบ้าน ไม่ว่าจะเป็นเสียงลึกลับในยามดึก หรือของใช้หายไปโดยไร้ร่องรอยคนในบ้านต่างเริ่มรู้สึกหวาดกลัว แต่ก็ยังไม่คิดว่าเกี่ยวข้องกับการรื้อศาลเจ้า วันหนึ่งหัวหน้าครอบครัวฝันว่าได้พบกับเจ้าที่ ท่านมีท่าทางไม่พอใจ แต่ก็พูดด้วยเสียงสงบว่า ข้าคอยปกป้องดูแลที่แห่งนี้มาหลายชั่วอายุคน หากเจ้าไม่ให้ความเคารพต่อข้า ข้าอาจไม่อาจช่วยเหลือเจ้าได้อีกต่อไป เมื่อเขาตื่นขึ้นมา เขาตระหนักถึงความผิดพลาดของตนจึงรีบสร้างศาลเจ้าที่ขึ้นมาใหม่ พร้อมทั้งเซ่นไหว้และขอขมาที่ล่วงเกิน หลังจากนั้นความสงบสุขก็กลับคืนมาชีวิตในบ้านราบรื่นขึ้นไม่มีเรื่องประหลาดเกิดขึ้นอีก ครอบครัวนั้นได้เรียนรู้ถึงความสำคัญของการเคารพต่อเจ้าที่และสิ่งที่มองไม่เห็น แต่มีอิทธิพลต่อชีวิตของพวกเขา คติสอนใจ การเคารพสิ่งที่มองไม่เห็นและรู้จักให้เกียรติต่อผู้ที่คอยดูแลเรา จะนำมาซึ่งความสงบสุขในชีวิต